สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับดาบนาอีกคือเก่าเนาะครับ มื้อนี้ดาบนาสิพา มาเบิ่งอาการของทุเรียนที่เพิ่น ใส่ปุ๋ยไปแล้ว ที่นี่มันเข้มปุ๋ยนะครับเนาะ ก็บ่ถึงกับเข้มดอกพี่น้อง เพียงแต่ว่า อาการของเขานี่ เวลาใส่ปุ๋ยไปแล้วเนาะครับ การให้น้ำมันบ่พอนะครับเนาะ การให้น้ำมันบ่พอที่นี่ การทำละลายของปุ๋ยก็ กันน้ำลงไปทำละลายหน่อย เฮ็ดให้หากทุเรียนของเขาเนี่ยเกิดอาการช็อกปุ๋ยนะครับเนาะ อาการเป็นแบบใด ตามมาเบิ่งนะครับเด้อดาบนาสิพามาเบิ่งครับ มาครับ ไปเพิ่นก็สิเลี้ยงแบบนี้นะครับพี่น้องนี่เลี้ยงล้นนะครับนี่ นี่ครับอืมเพิ่นเข้มปุ๋ยเพิ่นกันขอบใบมันจะใหม่แบบนี้นะครับเด้อครับพี่น้องขอบใบมันก็จะใหม่แบบนี้แหละครับนี่ใหม่บางสีนี่คืออาการเข้มปุ๋ยนะครับเนาะเพราะอาการต่อมาเพิ่นก็สีใบมันก็สีเหลืองแบบนี้ก็สิโลนถิ่มเนาะครับเนาะ นี่คืออาการนะอาการเข้มปุ๋ยครับนี่ เพิ่นก็มันจะเหลือแต่ยอดกันไอ้เพิ่นแทงออกมาเนาะครับเนาะ เพิ่นยอดมันเนี่ยแต่ว่าก็แก้ไขได้พี่น้องแก้ไขได้แบบด่วนๆเนาะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวดาบนาสิบอกวิธีการแก้ไขเนาะครับเนาะนี่ครับเพิ่นเข้มปุ๋ยพี่น้องครับ เพิ่นเข้มปุ๋ยเกิดจาก ดาบนากับว่าได้ใส่ปุ๋ยหลายดอกครับพี่น้องใส่หน่อยๆแต่ว่าเพียงแต่ว่าการให้น้ำของดาบนาต้นนี่นะ ให้น้ำมันบ่เพียงพอนะครับเนาะ หัวอาจจะเป็นไอ หัวสปริงเกอร์ของดาบนาอาจจะน้อยน้อยเกินไปหรือว่าดาบนาบ่ได้ย่างเบิ่งว่ามันหัวสปริงเกอร์มันตันบ่แบบใดจังซี่เนาะครับเนาะ เวลาเฮาหดน้ำเฮาก็พยายามย่างเบิ่งทุกทุกต้นเด้อครับเด้อพี่น้อง แล้วมันจะขันบ่ย่างเบิ่งมันสิมันสิเป็นอาการคือของดาบนานี่นะครับนี่ ใบมันจะเริ่มจะเหลืองเนาะครับเนาะนี่ นี่ครับไอ้เพิ่นพอมันแทงยอดมาแบบนี้แล้วที่เนี่ยเพิ่นดึงสารอาหารมาหมดแล้วเนาะครับเนาะ ที่นี่อ่าเพิ่นเข้มปุ๋ยเพิ่นเพิ่นกินไม่แห้งหลายเนาะหากเพิ่นเข้มปุ๋ย เพิ่นก็สิเกิดอาการเป็นแบบนี้ครับเป็นใบใหม่แบบนี้แหละครับนี่ อ่า เบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ ปัญปัญหามันเกิดจากนี่พี่น้องครับนี่มาเบิ่งหัวสปริงเกอร์ผมนี่ครับนี่ นี่ครับอ่า อ่า หัวสปริงเกอร์มันเป็นนิมิตมินิสปริงเกอร์น้อยเกินไปเนาะครับเนาะ การให้น้ำมันก็บ่ทั่ว บ่ทั่วโคนตัวนี้นะ อ่าวิธีแก้ไขของด้านหน้าแบบเร่งด่วนนี่ ดาบนาก็สิเปลี่ยนหัวสปริงเกอร์นะครับเนาะ เปลี่ยนขึ้นหัวใหญ่ขึ้นเนาะครับเนาะ ก็อัดน้ำให้มันอัดน้ำขึ้นออกไปในในบริเวณโคนต้นเนี่ยให้มันทั่วหมดนะครับอันนี้มันมันยิ่งไปในจังหวะแบบว่า หน่อยเกินไปครับ เพราะว่าต้นไม้เฮามันใหญ่ขนาดนี้เราเฮาต้องใส่หัวมันกว้างขึ้นอีกเนาะครับเนาะ ทำให้ทำให้ทำทำให้เวลาเฮาใส่ปุ๋ยเนี่ยมันทำละลายปุ๋ยบ่ได้ดีเนาะครับเนาะ แล้วก็การให้น้ำมันซึมลงไปบ่ได้หลายที่นี่ อ่าเขาก็เลยเกิดอาการช็อกปุ๋ยนิดหน่อยนะครับเนาะ อ่าแนวทางแก้ไขครับพี่น้อง เขาต้องเติมน้ำเข้าไปได้หลายด้วยครับเด้อต้นนี่ เวลาเขา หดเนี่ย เขาต้องปล่อยใส่ให้มันให้มันให้มันโดนกว่ามูครับ อ่าเดี๋ยวดับหน้าสิแก้ไขเร่งด่วนนะครับเนาะ อ่า ต่อไปดาบหน้า สิพาไปเบิ่งวิธีการตัดยอดทุเรียนที่ ที่ เฮ็ดให้มัน ให้มันใหญ่ไว้เนาะครับเนาะ เวลาเขารัดขึ้นมาแล้วนะเขารัดขึ้นมายอดกระโดงหลายยอดที่นี่ ยอดยอดกระโดงยอด ยอดกระโดงยอดไอ้แรกของเขานั่น นกไปเหยียบเนาะครับเนาะ นกไปเหยียบมันก็ได้เป็นแบบ แบบผสมบูรณ์นะครับที่นี่เขาแตกขึ้นมาสามสี่ยอด อ่าแต่น่าจะพาไปตัดถิ่มเลยนะครับเนาะตัดออกเลยเขาสิจงไว้ยอดใดยอดหนึ่งเพื่อให้เขาเจริญเติบโตอย่างเร็วนะครับ ถ้าเฮ็ดแบบนี้นะเขาจะเขาจะเจริญเติบโตอย่างดีเลยนะครับเนาะ ไปดับหน้าจะพาไปเบิ่งครับ ตามมาเลยนะครับเด้อ ครับพี่น้องเขาก็มาถึงต้นที่ดาบหน้าจะพามาเบิ่งเลยเนาะครับเนาะ ว่าเป็นอย่างดาบหน้าจะพาตัดยอดเนาะครับเนาะ คือเป็นจังซี่พี่น้องครับนี่มาเบิ่งไกลๆเด้อครับพี่น้อง อันต้นนี้มันปลูกไก่สาโพดพี่น้อง ที่นี่นกมันเพิ่นมาง่อยเนาะครับเนาะ เพิ่นมาง่อยแหละเฮ็ดให้ยอดยอดนี่มันบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดครับ นกมันนั่นมาง่อยกินปลาเนาะครับเนาะนกกระเต็นเนาะครับอ่ายอดนี่ขึ้นมานี่ ป่านที่นี่พ่อพ่อยอดนี่มันนั่น บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดว่ามดนกมาเกาะหลายแบบมันก็เลยสิแตกมันเลยแตกยอด กลางกลางไม่สามยอดเนาะครับเนาะ เป็นยอดกระโดงขึ้นมาบาดนี้ ดาบหน้าจะพามาตัดยอด ยอดยอดยอดดังยอดยอดกระโดงเก่ามันออกนะครับเนาะเพื่อปล่อยยอดใหม่ขึ้นมาครับ อ่า สำนักจะพามาตัดเลยแล้วครับเนาะตัดตัดตัดให้เฉียงเสียงด้วยครับพี่น้องเด้อ อ่าตัดเฉียงให้มันให้มันพ้นให้มันเนื้ออันนั้น ไอตัวที่มันแตกมาหน่อยนึงนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องตัดมาแล้ว นี่ครับตัดออก เพราะว่าเนี่ยยอดนี่นะนกเขาเนี่ยมา มาขึ้นมานั่งอยู่จนมามันมันบ่ค่อยสมบูรณ์เนาะครับเนาะ ตัดออกรถพี่น้องตรงยอดนี้ไว้นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งบันครับนี่หน้าเห็นเบิ่งครับนี่ นี่ครับ มันมีสามยอดด้วยครับพี่น้องบ้านที่นี่ เขาเอาเขาเอาไว้ยอดทั้งสี่นะครับเนื้อยอดแรกยอดยอดยอดที่มันเป็นเป็นแต่นะ อีกสามยอดที่มันมันทั้งสี่เขาก็ตัดออกรถครับพี่น้อง เขาตัดออกเลยครับเด้อเขาเขาตรงแต่ยอดมันที่ที่มันสมบูรณ์ไว้นะครับเนาะ ต่อไปเขาก็ตัดออกเลยครับนี่ครับ นี่พี่น้องเขาก็ตัดออกเลย ครับ ให้เหลือยอดกระโดงยอดนี้ไว้เนาะครับเนาะ ต่อไปยอดนี่สิงามบานนี่ อ่า ถ้ามันถ้ามันขึ้นงามหลายเขาก็เอาไม้มาเสียบ ผูกไว้เนาะพี่น้องเนาะ เขาก็เขาก็แต่งกิ่งเขาก็นั่น อ่า นี่ครับพี่น้อง วิธีเฮ็ดเฮ็ดให้ต้นไม้เขารัดรัดดีแล้วก็เฮ็ดให้มันให้มันให้มันให้ให้มันใหญ่ไว้เนาะครับเนาะเขาเฮ็ดแบบนี้ครับ อ่า แบบนี้จะจะใหญ่ไว้ดาบหน้าเฮ็ดแล้วหลายต้นอยู่ครับถ้ามันเป็นแบบนี้ดาบหน้าเฮ็ดมักจะเฮ็ดแบบนี้แหละครับต่อไปเขาเขาจะขึ้นเขาจะขึ้นทัดจะงามเลยเด้อครับเนาะ ครับพี่น้องเดี๋ยวดาบหน้าจะพามานั่น เบิ่งกันไอ้ ที่ห่มดินไว้มือนั้นนะครับเนาะ ดาบหน้าสิก็เริ่มบอกหลายแนวให้พี่น้อง ตามมาเบิ่งครับอ่ะเป็นจังไดเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง ดาบหน้าจะพามาเบิ่งก็เรื่องบอกให้ฟังอยู่ดอกครับอัน แต่ย่านคลิปมันยาวหลาย เวลาเอาห่มห่มหม่องที่เฮาเฮาเขาเลี้ยงดินไว้นี่เฮาห่มให้หนาเลยเด้อครับเด้อพี่น้อง ห่มให้หนาเพื่อให้เขาปรับอุณหภูมิ ให้เขาปรับให้อุณหภูมิไอ้ให้จุลินทรีย์ที่เขาทำเนี่ยให้จุลินทรีย์ทำงานได้ดีครับเพราะว่าถ้าเอาห่มไว้แล้วมันจะมีความร้อนชื้นเนาะครับเนาะ มันมีความชื้นของอากาศแล้วก็มีความร้อนของฟางที่เขาปกไว้แล้วเนี่ย เฮ็ดให้จุลินทรีย์เฮาเจริญเติบโตดีครับพี่น้องปกปกปกให้หนานะครับ ปกให้หนาเลยแต่ว่าเฮาจงโค่นไว้ครับนี่ จงโค่นไว้หม่องหม่องที่เฮาเคยเฮ็ดแตะกอนเนาะก็จงโค่นไว้ครับ จงไว้เพื่อหยังเพื่อให้เขาตึงเพื่อให้เขาตึงอากาศตึงไนโตรเจนเนาะครับเนาะเพราะว่าเขาสิตึงอากาศตึงไนโตรเจนทางห่างเนาะครับทุเรียนเนี่ยเขาก็จงไว้หม่องหม่องนี้แหละเขาก็มามาห่มผีให้มันหนาครับ ห่มดินเขาเฮ็ดใหม่ ให้มันหนา มื้อนี้ดาบหน้าก็สิมา มาอ่านภาพว่าเฮ็ดอันนี้แต่งกิ่งต้นนี้เพื่อเพื่อโน้ม โน้ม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 จะให้เขาที่ต้อง อันเสียบขาต่อไปแล้วครับเนาะ แต่งกิ่งก่อนแล้วก็เอาฟางมัดไว้เพื่อเพื่อว่าให้เขาให้เขาโน้มไปได้เนาะครับเนาะเวลาเขาเฮ็ดมันจะเฮ็ดง่ายเนาะครับเนาะ ตามมาเบิ่งเลยครับเด้อ นี่ครับพี่น้องตัดแต่งกิ่งออกเลยครับนี่ แต่งกิ่งออกแล้วครับ ส่วนที่เขาจะเฮ็ดเสียบขาต่อไปเนาะครับเนาะ แต่งออกเลยครับพี่น้องนี่ แต่งกิ่งออกแล้วที่โน้มไปใส่วางได้ก็ แต่งออกเลยเด้อครับพี่น้อง บาดนี้เอาที่โน้มใส่วางนี่ก็เอาฟางมัดไว้เด้อพี่น้องบาดนี้ นี่ครับมัดไว้ให้มัน ให้มันโน้มไป ให้มันอ่อนไปครับเนาะเวลาเขาจะมาเสียบทีหลังมันก็สิ มันก็สิได้ได้ดีเนาะครับเนาะ เขาเฮ็ดไปก่อนเลยครับ ต่อไปเขาก็แผลนี่ดีแผลนี่สนิทแล้วเขาค่อยมาเฮ็ดอีกแผลหนึ่งเพื่ออย่างเนาะครับพี่น้องเพื่อ เพื่อว่าไอ้ ไอ้ต้นต้นไม้มันสิบ่อักเสบหลายเนาะครับเนาะ มันสิบ่เขียดหลายเขาก็เฮ็ดไปทีละต้นเอาครับ แต่เฮ็ดพร้อมกันเผื่อเกิดว่ามันบ่ติด เขาก็สิได้แก้ไขได้เนาะครับเนาะ เกิดว่ามันบ่ติดเขาก็สิได้แก้ไขได้นี่แหละครับพี่น้องเฮ็ดแบบนี้ครับเอาพยายามมัดไว้เลยครับต้นเขาต่อไป อีกประมาณเดือนนึงนะเขาจังมา มาแก้ออกแล้วเขาค่อยก็มาติดแผลใหม่เนาะครับเนาะ ติดแผลใหม่แผลต้นนี้ต้นนี้ติดแล้วเขาก็ค่อยมาแกะ ติดต้นนี้ต่อไปเนาะครับเนาะ ค่อยๆเฮ็ดไปพี่น้องค่อยๆเฮ็ดเฮ็ดหัวไป ก็ได้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง อย่าลืมอย่าลืมมันนั่นจงจงไว้นะครับอย่าอย่าเอาเฟี้ยงไปถมเงาหลายเลยครับเด้อเพื่อให้เขามีอากาศหายใจครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะจบไปซ้ำนี้ก่อน อ่าแต่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดาบหน้านะครับ กดติดตาม ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามเนาะครับเนาะทุก ทุกการติดตามเนาะครับเนาะ ดาบหน้าก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ